อัปเดตขั้นตอนการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ใครไม่อยากพลาดต้องดูคลิปนี้เลยนะคะ อัปเดตให้ 2 กลุ่มนะว่ากลุ่มไหนจะต้องทำอย่างไรบ้างค่ะ ก่อนฟังพร้อมกันใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับใครที่รอลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่นะคะ คลิปนี้เกดมาแนะนำให้สำหรับขั้นตอนการลงทะเบียนบัตรคนจนค่ะ เตรียมตัวกันไว้เลยนะคะ แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆค่ะ กลุ่มแรกคือกลุ่มที่เป็นคนโสด กลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มคนที่มีครอบครัว แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าสำหรับคนที่มีสิทธิ์อยู่ตอนนี้ใช้สิทธิ์อยู่ณปัจจุบันนะคะ ตามข้อมูลอัปเดตล่าสุดคือไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ เขาจะนำข้อมูลของเราไปคัดกรองอัตโนมัติ ส่วนคนที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์หรือเคยได้รับสิทธิ์นานมาแล้ว แต่ปัจจุบันไม่ได้ใช้สิทธิ์บัตรคนจนอยู่จะต้องลงทะเบียนใหม่นะคะ กลุ่มแรกค่ะ กลุ่มคนโสดที่ไม่มีครอบครัว ช่องทางการลงทะเบียนเนี่ยสามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ หรือแอปพลิเคชันทางรัฐได้เลยนะคะ และแบบไหนจะเรียกว่าเป็นกลุ่มคนโสดนะคะ ซึ่งเขาก็ให้ความหมายไว้แบบนี้นะคะว่ากลุ่มคนโสดคือกลุ่มบุคคลที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ไม่ได้จดทะเบียนสมรสหญิงนะคะที่มีลูกอายุ 18 ปีขึ้นไป ลูกโตแล้วนะคะ ก็ถือว่าโสดค่ะกลุ่มที่2นะคะก็คือกลุ่มคนที่มีครอบครัวค่ะ กลุ่มนี้จะต้องลงทะเบียนผ่านหน่วยงานที่รับลงทะเบียนเท่านั้นนะคะ เพราะว่ามีขั้นตอนหลายอย่างมีการกรอกข้อมูลซับซ้อนหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะสำหรับความหมายของกลุ่มที่มีครอบครัวก็คือบุคคลที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปทำการจดทะเบียนสมรส เป็นผู้หญิงที่มีบุตรอายุไม่เกิน 18 ปีค่ะ หรือว่ายังไม่ได้หย่าร้างกับสามีนะคะ ก็ถือว่าเป็นคนที่มีครอบครัวค่ะ ทุกคนไม่ถือว่าโสดนะ ถึงแม้ว่าจะเลิกกันไป แต่ยังไม่ได้จดทะเบียนหย่า มันหมายความว่าเรามีครอบครัวค่ะ ซึ่งบุคคลที่เป็นกลุ่มที่มีครอบครัวเนี่ยจะต้องมีการใช้เอกสารหลักฐานต่างๆ ดังนั้น จึงมีความจำเป็นที่จะต้องลงทะเบียนผ่านหน่วยงานที่รับลงทะเบียนนะคะ ไหนใครอยู่กลุ่มไหนกันบ้าง ฟังความหมายแล้ว อยู่กลุ่มเป็นคนโสดหรือกลุ่มคนมีครอบครัวนะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้ ใครที่เคยลงทะเบียนไปแล้ว ไม่ผ่านด้วยเหตุผลใดมาแชร์กันได้เลยนะคะ มีความเห็นอะไรหรือสนใจข่าวสารไหนเพิ่มเติมบอกกันไว้ได้ เดี๋ยวเกณฑ์หาข้อมูลมาให้สำหรับข้อมูลในคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ